เรื่อง ต้นไม้แห่งความสมหวัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านแสนสุข มีต้นไม้ที่เด็กๆรักมาก ชื่อว่าต้นไม้แห่งความสมหวัง ต้นไม้นี้จะมอบพรให้เด็กที่ทำความดี โดยเด็กๆจะต้องบอกความดีที่ตัวเองทำแล้วขอพรได้คนละหนึ่งข้อ
ต้นไม้จ๋า วันนี้แพรช่วยคุณแม่ล้างจานจ้า แพรทำความดีแล้ว อยากจะมาขอพรหนึ่งข้อนะจ๊ะ
ต้นไม้แห่งความสมหวัง ทุกครั้งที่หนูทำความดี หนูขอพรจากต้นไม้นี้ จะได้สมหวังดังใจ ต้องการ
แพรขอตุ๊กตาสวยๆสักตัวนะจ๊ะ
ทันใดนั้น ตุ๊กตาผมยาวในชุดสวยก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าแพร
ขอบคุณมากจ้ะ ต้นไม้แห่งความสมหวัง
เมื่อแพรขอพรจบ หนูฝ้ายก็กำลังเข้ามาขอพรเช่นกัน ต้นไม้จ๋า วันนี้ฝ้ายช่วยหิ้วกระเป๋าให้คุณยาย พาคุณยายข้ามถนน ฝ้ายทำความดีแล้ว อยากจะขอพรหนึ่งข้อนะจ๊ะ ต้นไม้แห่งความสมหวัง ทุกครั้งที่หนูทำความดี หนูขอพรจากต้นไม้นี้ จะได้สมหวังดังใจ ต้องการ ทันใดนั้น หนังสือนิทานก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฝ้าย ขอบคุณมากนะจ๊ะ ต้นไม้แห่งความสมหวัง ขณะที่แพรและฝ้ายขอพรอยู่นั้น มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งแอบดูอยู่ เขาเป็นเด็กเกเร ไม่เคยช่วยเหลือใคร และยังชอบพูดโกหกด้วย
เดี๋ยวเราโกหกต้นไม้เพื่อขอพรบ้างดีกว่า ต้นไม้ วันนี้ปอช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้ครับ ปอจะมาขอจักรยานจากต้นไม้สักหนึ่งคันครับ
เมื่อขอพรจบ ก็ไม่มีจักรยานปรากฏขึ้น เพราะต้นไม้รู้ว่า ปอพูดโกหก
อะไรกันเนี่ย ต้นไม้ไม่เห็นให้จักรยานที่ปอขอเลย ต้นไม้โกหก ต้นไม้ใจร้าย
ทันใดนั้น ก็มีเสียงแว่วมาจากต้นไม้ว่า
หนูจ๋าต้นไม้มีได้ใจร้าย ต้นไม้ไม่เคยโกหกใคร ต้นไม้รู้ว่าหนูยังไม่ได้ ทำความดีจริงตามที่บอกมา
ไม่รู้ล่ะ ถ้าไม่ให้จักรยาน ปอก็จะเอาก้อนหินขว้างต้นไม้ให้เจ็บทั้งต้นเลย
พอพูดจบ ปอก็ใช้ก้อนหินขว้างต้นไม้ทันที
นี่แน่ นี่แน่ ไม่ให้จักรยานเรา นี่แน่
ปอขว้างก้อนหินจนเหนื่อยก็หยุดพัก ทันใดนั้น ปอก็ได้ยินเสียงแมวร้องดังมาจากบนต้นไม้แห่งความสมหวัง
อ้าว เจ้าแมวเหมียวมาอยู่บนนี้ได้ยังไง กลับลงมาไม่ได้เลยสิ เดี๋ยวปอจะขึ้นไปช่วยนะ
ปอปีนขึ้นไปช่วยแมวเหมียวลงมาจากต้นไม้ได้สำเร็จ
นี่ ถ้าปีนต้นไม้ไม่เก่งเหมือนปอแล้วก็ อย่าปีนขึ้นไปอีกนะ
เมื่อแมวเหมียวเดินจากไป สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เอ๊ะ จักรยานใครน่ะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย
เสียงจากต้นไม้แห่งความสมหวังพูดกับปอว่า
จักรยานของปอไงจ๊ะ เมื่อสักครู่ต้นไม้รู้ว่าปอทำความดีแล้วนะ
ปอทำอะไรล่ะ
ก็ช่วยแมวเหมียวลงมาจากต้นไม้ยังไงล่ะจ๊ะ
จริงหรอ ถ้าอย่างนั้นต้นไม้ก็ไม่โกหกละสิ ปอขอโทษนะ ที่ขว้างก้อนหินใส่ต้นไม้จนเจ็บ
ขณะที่ปอคุยกับต้นไม้อยู่นั้น แพรและฝ้ายก็เดินผ่านมา
เอ๊ะ ใครรังแกต้นไม้แห่งความสมหวังนะ ใจร้ายจริงๆ
ฉันเองล่ะ ตอนแรกฉันขอพรจากต้นไม้แล้วไม่ได้ ก็เลยขว้างก้อนหินใส่ต้นไม้
เพราะปอไม่ได้ทำความดีก่อนขอพรใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้ปอรู้แล้วว่าต้นไม้ไม่โกหก
เราจะช่วยต้นไม้ให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไงล่ะ
และแล้วเสียงจากต้นไม้ก็ดังแว่วมา
ฉันขอบใจหนูทุกคนมากนะที่จะช่วย แค่หนูทุกคนทำความดีทุกวัน ลำต้นของฉันก็จะค่อยๆหายกลับมาเหมือนเดิม
ตกลงครับ พวกเราจะทำความดีเพื่อช่วยต้นไม้
จากวันนั้น เด็กๆก็ช่วยกันทำความดีเพื่อรักษาบาดแผลให้ต้นไม้ และในที่สุดต้นไม้ก็หายจากบาดแผลที่โดนก้อนหินขว้าง
พวกเราดูสิ ต้นไม้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้ว
เรารักต้นไม้ของเรา เราจะดูแลรักษา เราทุกๆคนเห็นค่า ต้นไม้แห่งความสมหวัง ต้นไม้ต้นไม้ใจดี ต้นไม้แห่งความสมหวัง
พวกเรารักต้นไม้แห่งความสมหวังครับ
เพราะต้นไม้สอนให้เราทำความดีค่ะ
ต้นไม้ก็รักหนูๆทุกคนจ้า
ในที่สุด เด็กๆในหมู่บ้าน ก็ได้ต้นไม้แห่งความสมหวังกลับคืนมาอีกครั้ง รวมทั้งปอ จากที่เคยเป็นเด็กเกเร ชอบพูดโกหก ก็เปลี่ยนนิสัยกลายเป็นเด็กดีอีกด้วย แล้ววันนี้ หนูหนูทำความดีอะไรกันบ้างหรือยังจ๊ะ ถ้าทำแล้ว อย่าลืมบอกให้ต้นไม้แห่งความสมหวังรู้บ้างนะจ๊ะ